สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนไฮโซพกควงอั้มพัชราภาลอยกระทง ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังคงความหวานกันเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน มีแต่ทวีคูณความหวานขึ้นเรื่อยๆสำหรับคู่ของซุปตาตัวแม่แถวหน้าของวงการบันเทิงอย่างอั้มพัชราภาและหวานใจหนุ่มหล่อไฮโซพกประธานวงล่าสุดเป็นภาพที่ดีต่อใจมากๆ เมื่อไฮโซพกได้ออกมาโพสต์ภาพในช่วงเวลาดีๆกับสาวอั้มหลังเกี่ยวก้อยกันลอยกระทงใบงามด้วยกันโดยทั้งคู่เลือกใช้สถานที่คือสระว่ายน้ำที่บ้านของไฮโซพกนั่นเอง นอกจากภาพคู่หวานๆของสาวอั้มและไฮโซพกแล้ว ภาพที่ดีต่อใจคูณสองเข้าไปอีกนั่นก็คือภาพการลอยกระทงพร้อมหน้าด้วยคุณพ่อคุณแม่ของไฮโซพกและยังเพิ่มความครื้นเครงด้วยไฮโซนายประนายน้องชายมาร่วมลอยกระทงที่สระด้วยเช่นกัน และยังได้เห็นความน่ารักของว่าที่สะใภ้คนสวย ที่ดูแลใส่ใจคุณพ่อคุณแม่ของหวานใจดีมากอีกด้วย โดยไฮโซพกได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Our little family ลอยกระทง festivities #please ignore my favorite shoes love you all งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆพร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยทีเดียวครับต่างก็บอกว่าทั้งมีความสุขทั้งฟิน และขอบคุณสำหรับโมเมนต์ดีๆของทั้งคู่เรียกได้ว่าเห็นแล้วอดที่จะยิ้มตามกันไม่ได้เลยล่ะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ